สวัสดี FC แฟนคลับน้องลีโออธิปและท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับกางปีกบินช่วงศิลปินคนดังบันเทิงอีกแล้วครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาส่งต่อความเคลื่อนไหวของหนุ่มน้อยเสียงหวานนักสู้หัวใจแกร่งน้องลีโออธิปให้กับทุกท่านได้รับทราบ ในคลิปนี้ผมขอนำภาพในงานไหว้ครูน้องซันนะครับช่วงเช้าที่สี่หนุ่มร้องเพลงด้วยกันนะครับในเพลงแม่ดอกบัวแดงกับเครื่องดนตรีไทยที่สำคัญผมเห็นภาพแบบนี้แล้วผมอดน้ำตาไหลไม่ได้อยากเห็นแบบนี้บ่อยๆ FC แฟนคลับที่รักน้องมันเป็นเพียงความรู้สึกในใจของผมเท่านั้นนะครับไปชมดูนะครับ
แม่บัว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  แม่บัว บัวงามเมือง ขอบคุณครับ แม่บัวกลางบึงที่อยากจะดึงสักสองดอก แล้วแวกจอกไปหาแม่ดอกบัวงาม น้ำใส เป็นลายเลื่อมกับเพื่อมตามแม่ดอกบัวงามขยับดอกไป ไกว แกว่ง หมุนกับดำที่ได้แหวก สุด เอื้อมถึงดึงสุด หยุดแม่ดอกบัวแดง โอ้ยมันรุมต่อยเอาแรงแรงเจ้าพึ่งมันแกล้งมันทำเราเป็นเจ้าบึง น้ำในบึงนั้นมันกระทอนนั้นนะกระทอกกลายเป็น ระลอกฟ้าตรึงฟ้าตรึงที่ตรึงฟ้าที่ตรึงฟ้าพายุผ่ากลางบึงหนีตายไว้บึง เลยอดดึงบัวแดง แม่บัวกลางมึงที่อยากจะดึงมาหอมหน่อย ลมพัดพึ่งต่อย ถอยไปนั่งหมดแรง ชอบสาวก็มีหนุ่มมาซุ่มแซงเรามันแก่เกินแก่ เลยหมดแรงไปเด็ดนา บัว
สำหรับคลิปนี้ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากซันวงศธร FC และขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับกางปีกบินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ